สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กับผม MILITIA-WORLD กันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาดูในเรื่องของอากาศยานกันบ้างนะครับแต่อากาศยานวันนี้เนี่ยไม่ใช่ของกองทัพอากาศหรือกองทัพบกนะครับแต่จะเป็นอากาศยานของกองทัพเรือนั่นเองนะครับนั่นก็คือเจ้าเฮลิคอปเตอร์แบบ S70B Seahawk นั่นเองจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอกันได้เลยนะครับ เฮลิคอปเตอร์แบบ S70B Seahawk นะครับเรียกได้ว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่เรียกว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์หลักนะครับเป็นเฮลิคอปเตอร์ลำสำคัญของกองทัพเรือไทยนะครับเรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่มีความทันสมัยอีกหนึ่งอย่างของกองทัพเรือไทยเป็นอย่างมากเลยนะครับ โดยเจ้าเฮลิคอปเตอร์แบบ S70B Seahawk เนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมหลายๆท่านก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีการประจำการบนเรือหลวงจักรีนฤเบศรนั่นเองนะครับเป็นเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำที่มีการติดตั้งอาวุธสำหรับการปราบเรือดำน้ำนั่นเองนะครับนอกจากนี้เนี่ยเจ้า S70B Seahawk เนี่ยนะครับยังสามารถปฏิบัติการนะครับสนับสนุนกำลังรบทางเรือกำลังรบทางนาวิกโยธินนะครับแล้วก็ยังสามารถภารกิจนะครับในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลได้อีกด้วยนั่นเองนะครับเจ้า S70B Seahawk นะครับเป็นเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำที่มีความสำคัญกับกองทัพเรือไทยเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากมันได้มีการติดตั้งเรื่องของ Dipping Sonar นะครับหรือโซน่าชักหย่อนนะครับซึ่งใช้ในการตรวจจับหาเรือดำน้ำได้นะครับแล้วก็ยังมีการติดตั้งในเรื่องของตอร์ปิโดมาให้ด้วยนะครับในการทำภารกิจในการปราบเรือดำน้ำนั่นเองนะครับโดยเฮลิคอปเตอร์แบบนี้เนี่ยยังสามารถบรรทุกทหารขึ้นไปได้มากถึง 11 นายนะครับสำหรับภารกิจการยกพลขึ้นบกนะครับหรือการปฏิบัติการรบนะครับในการลำเลียงกำลังพลทางทหารนั่นเองนะครับ โดยเจ้า S70B Seahawk นะครับใช้เครื่องยนต์แบบ T700GE 101C นะครับจำนวน 2 เครื่องด้วยกันนะครับ โดยให้กำลังเครื่องละ 1,662 แรงม้า มีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับของโรเตอร์หลักนะครับอยู่ที่ 16.36 เมตร และมีความยาวลำตัวอยู่ที่ 15.26 เมตร รวมถึงเมื่อมันพับหางเนี่ยก็จะมีความยาวเหลือเพียงแค่ 12.48 เมตรนั่นเองนะครับ เจ้าเฮลิคอปเตอร์ลำนี้เนี่ยสามารถพับหางได้ด้วยนะครับ เนื่องจากเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถปฏิบัติการบนเรือบรรทุกเครื่องบินได้นั่นเองนะครับ จึงต้องมีการพับหางนะครับเพื่อลดนะครับพื้นที่ลงนั่นเอง โดยเจ้า Seahawk นะครับมีความสูงอยู่ที่ 5.18 เมตรนะครับ และสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 180 นอตนะครับ และความเร็วการเดินทางอยู่ที่ 130 นอต ระยะปฏิบัติการไกลสุดของเจ้า Seahawk เนี่ยอยู่ที่ 480 ไมล์ทะเลนะครับ แล้วก็มีรัศมีการปฏิบัติการอยู่ที่ 200 ไมล์ทะเล สามารถบินได้นานสูงสุดถึง 4.3 ชั่วโมงนะครับ และมีเพดานบินสูงถึง 13,000 ฟุต อัตราการไต่ระดับอยู่ที่ 2,000 ฟุตต่อนาที ความจุน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับอยู่ที่ 953 ปอนด์นะครับ และเมื่อติด Left Arch Tank นะครับ ก็จะสามารถจุได้ถึง 4,757 ปอนด์เลยทีเดียว น้ำหนักที่สามารถทำการขึ้นบินได้สูงสุดนะครับอยู่ที่ 21,884 ปอนด์ ต่อไปนะครับผมจะพาท่านผู้ชมท่านมาดูในเรื่องของระบบอาวุธกันบ้างนะครับ ซึ่งอย่างที่ท่านผู้ชมท่านหลาย ๆ คนก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเจ้า Seahawk เนี่ยสามารถติดตั้งเรื่องของ Dipping Sonar นะครับสำหรับการทำภารกิจนะครับในการค้นหาเรือดำน้ำแล้วก็สามารถติดตั้งเรื่องของตอร์ปิโดนะครับแบบ Mark 46 แล้วก็ Mark 50 นะครับสำหรับภารกิจในการปราบเรือดำน้ำนั่นเอง แต่นอกจากนี้นะครับเจ้า Seahawk นะครับยังสามารถติดตั้งเรื่องของอาวุธนำวิถีนะครับแบบ Penguin Mark 2 Mod 7 นะครับหรือจะเป็นการติดตั้งเรื่องของอาวุธปล่อยนำวิถีแบบ AGM 119 ก็สามารถติดตั้งได้เช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่ากองทัพของไทยเรานะครับไม่ค่อยนำมาติดตั้งให้ดู แล้วก็ยังสามารถติดตั้งเรื่องของปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตรนะครับที่บริเวณประตูของเฮลิคอปเตอร์นะครับสำหรับภารกิจในการป้องกันตนเองนะครับในการโจมตีภาคพื้นนะครับแบบเบานั่นเองนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า S70B Seahawk นะครับเรียกได้ว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีความทันสมัยระดับหนึ่งเลยนะครับเป็นการติดตั้งอาวุธที่มีความทันสมัยต่างๆ มากมายเลยนะครับแล้วก็มีสมรรถนะที่เรียกได้ว่าเป็นอันดับต้นๆของกองทัพเรือไทยเลยก็ว่าได้นะครับ หากใครชื่นชอบคลิปวิดีโอของ MILITIA-WORLD นะครับก็อย่าลืมช่วยกันลงไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จาก MILITIA-WORLD กันด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ